ค่ะมาซิมส้มงัวนำครูกุ๊กเด้อจ้าเด้อนี่ค่ะหนึ่งกระปุกเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะเดี๋ยวก่อน หลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะมันคือได้หน่อยเนี่ยค่ะ เบิ่งแล้วมันหน่อยเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามาเบิ่งปริมาณเขาค่ะแกะออกก่อนค่ะ ค่ะมาเบิ่งจ้ะ เบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะเบิ่งแหน่ค่ะ ปริมาณเนื้อล้วนๆเลยค่ะเบิ่ง คุณนะคะ มันบ่ได้หน่อยเด้อค่ะเด้อเบิ่งดีๆเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเราคัดสรรวัตถุดิบอย่างดีเด้อค่ะเอามาซิมค่ะมาซิมมาซิมนำกันเนาะค่ะเนาะ เด็ดบักพริกใส่ก่อนจ้ะ อ่า ตุ้ยเนื้อลงไปจ้ะ ใส่กระเทียมนำแหน่ค่ะ กินเป็นหัวเลยเด้อค่ะเป็นกีบไหมล่ะคะ อืมอย่างแซ่บเลยค่ะ อีกคำหนึ่งก่อนค่ะ อืม กระเทียมค่ะ ลูกโดดใส่อีกก่อนค่ะลูกโดดบ่ถึง แซ่บค่ะ ห้าสิบบาทคุ้มนะคะ ครูกุ๊กเลือกสรรวัตถุดิบอย่างดีเลยค่ะ เนื้องามๆ กินกับข้าวเหนียวห่อแซ่บๆเลยค่ะ คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆอ่ะคำสุดท้ายคำสุดท้าย คำสุดท้ายค่ะโป้แนบเลยจ้ะ คำใหญ่ๆเลย อืมนี่บักพริกค่ะ กระเทียมอีกก่อน ซิมคำสุดท้ายค่ะซิมอิหยังมาซิมหลายคำแท้จ้ะ คำนี้ขอขอคำเขาคำใหญ่ๆจักหน่อยเนาะค่ะเนาะมึงไหมค่ะนี่ค่ะใส่เนื้อเขาลงไปเลยจ้า ค่ะ พริกอ่อนๆเด้อค่ะเด้อ กระเทียมจ้ะ